สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านผมอาจารย์กามลแสงวงศ์เจ้าแห่งศาสตร์คริสตัลนะครับในช่วง Holo Special ของเราวันนี้นะครับเราพาท่านมาชม นี่ครับพิพิธภัณฑ์โชคชัยอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนี่เองครับซึ่งแน่นอนว่าพิพิธภัณฑ์นี้ต้องเป็นไฮไลท์ที่สำคัญมากๆหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นของสะสมชิ้นเอกนะครับและก็รวมถึงตำนานของบุคคลสำคัญของประเทศไทยนะครับ แน่นอนว่าคุณจะได้พบกับความตื่นตะลึงและก็ตื่นตาตื่นใจกับช่วงของเราแน่นอนนะครับตามผมมาได้เลยครับ และตอนนี้นะครับเราก็ได้มาพบกับคุณตาโตนะครับซึ่งเป็นผู้ที่จะพาเราเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์โชคชัยนะครับสวัสดีครับคุณตาโตสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
เออคุณตาโตครับไม่ทราบว่าพิพิธภัณฑ์นี้เนี่ย
ค่ะ
เปิดมานานหรือยังครับ
ค่ะสำหรับพิพิธภัณฑ์โชคชัยที่อยู่ที่รังสิตนะคะ
ครับผม
จริงๆแล้วเนี่ยเราเปิดให้บริการนะคะให้เข้าชมมานานแล้วค่ะแต่ว่าเพิ่งมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะคะโดยสมเด็จพระเทพนะคะท่านเสด็จมาเปิดงาน
ครับ
นะคะเมื่อ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะสำหรับชั้นสี่นี้นะคะ
ครับผม
แรกเริ่มเนี่ยเราก็จะให้นมัสการค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเราที่นี่ทุกคนรวมถึงคุณโชคชัยบุรกุลเนี่ยท่านนับถือเป็นอย่างมากด้วยนะคะสำหรับทิศแรกค่ะอยู่ทางด้านนี้เลยค่ะด้านหลังอาจารย์นี้เอง
ครับผม ครับผมแล้วคราวนี้จตุรทิศอีกทิศหนึ่งเป็นทิศไหนเป็นยังไงครับ
ค่ะทิศที่สองด้านนี้ค่ะพระเทวราชโพธิสัตว์จตุคามรามเทพค่ะ
ครับผม อืมครับผม อ่า
เดี๋ยวเชิญอาจารย์นะคะนมัสการก่อนเลย
ครับผม อ๋อได้เลยครับอ่าขอให้รวยนะครับขอให้อ่าเจริญขอให้เฮงๆมากๆครับสาธุ
นอกเหนือจากองค์จตุคามรามเทพที่เป็นในรูปเคารพตรงนี้นะคะ
ครับ
เรายังมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับองค์จตุคามรามเทพในส่วนอื่นด้วยนะคะส่วนแรกก็คือในส่วนของเต่าจตุคามค่ะอยู่ทางด้านโน้น
แล้วเต่าจตุคามเนี่ยได้มากันยังไงครับหรือ
คุณโชคชัยนะคะท่านนับถือในองค์จตุคามนะคะ
ครับผม ครับ
ดังนั้นเนี่ยพอได้ทราบเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับว่ามีเต่าที่มีลักษณะเกี่ยวข้องกับองค์จตุคามนะคะก็คือลักษณะกระดองคล้ายกับเหรียญขององค์จตุคามนั่นเองนะคะ
ครับผม อืม
ด้วยความ ศรัทธานะคะคุณโชคชัยจึงได้บูชามาค่ะและเคยได้มีการนำเหรียญขององค์จตุคามนะคะลงไปวางด้วยปรากฏว่าวางได้พอดีค่ะ
ครับผม โอ้โหนะครับเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมหัศจรรย์มากนะครับแล้วคราวนี้ที่ที่สามนะครับคุณตาโตเป็นอะไรดีครับ
สำหรับทิศที่สามนะคะก็จะประดิษฐานนะคะรูปหล่อของรัชกาลที่ห้าและกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ค่ะบิดาแห่งราชนาวีไทย
ครับผม อ๋อ โอ้นะครับอันนี้ก็ต้องขอกราบ ครับผม มีคาถาบูชากรมหลวงชุมพรมาให้ด้วย
ใช่
นะครับ
สำหรับทิศนี้นะคะก็จะเป็นด้วยความที่คุณโชคชัยเนี่ยท่านเป็นคนไทยเชื้อสายจีนค่ะ
ครับผม ครับผม
ท่านก็เลยนับถือนะคะในองค์เจ้าแม่กวนอิมแล้วก็พระสังฆจายเป็นอย่างมากด้วยนี่ก็เป็นการประดิษฐานเอาไว้เพื่อบูชาค่ะ
พามาไหว้ครบจตุรทิศแล้วนะครับแปลว่าคุณเองเนี่ยจะต้องเกิดมงคลทั้งสี่ทิศให้กับชีวิตนะครับใครก็ตามที่รู้สึกว่าไม่มีทางออกไม่มีทางไปในชีวิตลองมาไหว้ที่นี่ดูนะครับครบสี่ทิศเปิดสี่ทิศทำให้ชีวิตอาจจะเรียกว่ามองเห็นทิศทางที่จะก้าวหน้าทิศทางจะแก้ไขปัญหาชีวิตได้นะครับ
สำหรับชั้นสองนะคะก็จะมีห้องคริสตัลนี่แหละค่ะจัดแสดงเอาไว้ด้วย
โอ้ห้องนี้เลยครับห้องไฮไลท์ของอาจารย์กมลเลยครับเราสนใจมากอ่าต้องขออนุญาตให้คุณตาโตช่วยนำชมซะแล้วครับตอนนี้
ได้ค่ะยินดีมากเลยค่ะสำหรับห้องคริสตัลนี้นะคะเป็นการจัดแสดงคริสตัลของโซราคีนะคะเอาไว้มากกว่าแปดร้อยชุดเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าสาเหตุที่คุณโชคชัยท่านเก็บสะสมคริสตัลด้วยเนี่ยเพราะว่าคุณโชคชัยเองนะคะท่านเชื่อว่าคริสตัลเนี่ยเป็นเสมือนเครื่องรางของขลังค่ะสามารถคุ้มครองปกป้องเจ้าของนะคะให้รอดพ้นจากอันตรายได้ด้วยซึ่งความเชื่อนี้นะคะคุณโชคชัยท่านได้รับมาจากชาวตะวันตกอีกทีนึงตอนที่ท่านเนี่ยไปศึกษาอยู่ที่สหรัฐอเมริกานั่นเอง
ครับผม ครับ อืม
คริสตัลรูปงูตรงนี้นะคะ
อืมรูปงูทำไมล่ะครับมันเป็นไฮไลท์มันเด่นมันสำคัญตรงไหนล่ะครับคุณตาโต
ก็จะเป็นคริสตัลรูปงูใหญ่นะคะเป็นสัญลักษณ์ของคนเกิดปีมะโรง
ครับผม
อ่าซึ่งเป็น number ที่เก้าสิบเก้าจากหนึ่งร้อยชิ้นเท่านั้นทั่วโลกค่ะ
โอ้จากหนึ่งร้อยชิ้นนะครับมีมาอยู่ที่เมืองไทยนะครับ
ใช่ค่ะ
งูเนี่ยก็ นะครับทางด้านของจีนเองก็เชื่อว่าเป็นตัวแทนของมังกรนะครับนำพาพลังนะครับ
ใช่ สำหรับชั้นหนึ่งเนี่ยจะเป็นการจัดแสดงรถนะคะซึ่งคุณโชคชัยท่านเก็บรักษาไว้นะคะ
ครับผม
ก็อย่างคันนี้นะคะมีความสำคัญกับคุณโชคชัยและฟาร์มโชคชัยเป็นอย่างมากเลยนะคะ
อืม ทำไมครับ
คันนี้ค่ะมีชื่อเรียกว่า Sport Austin Healey
โอ้ครับสวยมากเลยครับ
สวยใช่ไหมคะ
นี่รุ่นอะไรครับเนี่ย
คันนี้นะคะเป็นหนึ่งใน
Mercedes-Benz
Mercedes-Benz เอส แอล Series ค่ะมีชื่อรุ่นว่า Gull Wing หรือว่าปีกนกนางนวล
อืม
อ่าอย่างคันนี้ก็จะเป็นในรูปแบบของ Original Style นะคะหรือว่าดั้งเดิมนั่นเองนะคะมีการทำขึ้นเพียงแค่ห้าร้อยคันเท่านั้นทั่วโลกค่ะ
ครับผม เอ๊ะตรงนี้เรือนไทยนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมและไฮไลท์ของเรา
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในส่วนของ Green Zone นะคะ
ครับผม
ซึ่งเรือนไทยหลังนี้เนี่ยมีหอกลางค่ะ ประดิษฐานพระพิฆเนศรุ่นนวมหาราชนะคะ เอาไว้ให้ได้กราบไหว้สักการะกันด้วย
อ๋อ ครับผมสาธุนะครับโอมศรีคเนสายะนมหะเป็นคาถาบูชาพระพิฆเนศนะครับแล้วก็ขอพรให้เรามีโชคนะครับ
ค่ะพระพิฆเนศเนี่ยเขาบอกกันว่าเป็นเทพเจ้าแห่งการขจัดอุปสรรคทั้งปวงนะคะ
อ่า
แล้วก็ยังเป็นเทพเจ้าแห่งงานศิลปะทั้งหมดทั้งมวลด้วยค่ะ
ครับผมแล้วก็เป็นเทพแห่งปัญญานะครับ
ใช่ค่ะ
จะได้มีปัญญาลุล่วงจากปัญหาต่างๆนะครับครับสำหรับวันนี้นะครับอาจารย์กมลพร้อมกับคุณตาโตนะครับก็จะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ